สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับปู่บุญตาครับ เมื่อกี้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกเลขหลายๆคนคือเลขบนคือสี่หนึ่ง งวดนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะ ได้สวดศพ กลางป่า สวดศพกลางป่า ผมก็เลยถามว่า ซุมื้อนี่ปู่ลงมาจากจาก จากภูเขายังครับปู่บุญตาเนี่ยคือเพิ่นจะมี มีสำนักสงฆ์อยู่แถวภูเขาครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ครับ วัดเพิ่นเนี่ย สำนักสงฆ์เพิ่นเนี่ย จะเป็นสำนักสงฆ์เนาะ แต่เพิ่นจะบ่ค่อยได้อยู่สำนักสงฆ์เพิ่นมักขึ้นไป กรรมฐานปักกลดอยู่เทิงเทิงถ้ำเทิงหยังซี้ครับอันนี้คือปกติของปู่บุญตา ซึ่งผมเคยไปหาเราอยู่ประมาณสักสองรอบ บ่ค่อยอยู่วัด ไปอยู่แต่เทิงเขาไปอยู่แต่ไอ้ใต้ถ้ำ วัดไม่ค่อยอยู่ ไม่ใช่เรียกไม่บ่เอิ้นว่าเรียกวัดแต่ละเอิ้นเรียกว่าสำนักสงฆ์เนาะ งวดนี้เพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปปักกลดอยู่ในป่า แล้วก็พายกลดพายของพายยามพายหยังครับเต็มเลยแล้วก็เดินขึ้นไปบนเขา จู่ๆเนี่ย พอผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นอนแค่แหละอยู่ ก็ย่างเข้าไปใกล้ๆนึกว่าแต่เพิ่นเป็นลมเป็นหยัง ย่างเข้าไปใกล้ๆจึงได้รู้ว่า เขาตาย เพราะว่า กลิ่นนี่เริ่มออกเหม็นเน่ามากเลย เขาตายคนเดียว ปู่บุญตาก็มีรูปเดียว อาตมากับบ่ฮู้เด้อว่าอาตมาสิเฮ็ดจั่งใด อาตมาว่าสิเอาขอนไม้เท่านั้นนั่นแหล้วมาจีเลย มันจังบ่ยาก แต่กลัวสิย่างไปบอกคนกลับขึ้นมาก็คือสิอืดก็คือสิเละหมดนั่นล่ะ ในความฝันเด้ ปู่บุญตาครับ เราก็เลยแบบว่าทำพิธีคนเดียวครับในในป่า เราก็เฮ็ดพิธีเลยเฮ็ดพิธีเลย หาไม้มา หาหญ้ามาแห้งๆครับเพื่อที่จะทำการเผา ก่อนที่จะทำการเผาปู่บุญตาเราก็ได้สำรวจก่อนนะว่าผู้ชายคนนี้เป็นไผ มาจากไสครับแกก็เลย ล้วงมือครับไปดูเอกสารก็คือซุ่มพวกบัตรเอกสารใช่นะแกก็รู้ครับว่าเป็นผู้ชาย เพราะว่าขึ้นอืดใช่นะขึ้นอืดจนกินเน่าหมดแหละ จนไม่รู้ว่าเกือบบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายใช่นะปู่บุญตาแล้วก็จกเบิ่งในบัตรเป็นผู้ชายครับ อายุเจ็ดสิบเก้าปี อายุเจ็ดสิบเก้าปีนี่คือคนตาย ปู่บุญตาเราก็เลยสวดศพครับสวดศพเฮ็ดพิธีทุกอย่าง คนเดียวในป่า จุด ไฟจุดหาพื้นนะครับเฮ็ดผู้เดียวเลย จนเหลือแต่กระดูกแล้วก็เก็บกระดูกครับห่อใส่ผ้าขาวแล้วก็เอาใส่ย่าม ปู่บุญตาก็ ย่างต่อครับ ไปปรากฏอยู่ในถ้ำ นี่คือความฝันของปู่บุญตา ข่อยฝันว่าข่อยเห็น ศพนอนอืดอยู่ ข่อยก็นึกว่าแต่เพิ่นเป็นลมก็ย่างเข้าไปสักไกลๆเอาไม้เขี่ยเบิ่งว่าซั่น ตอนแรกก็บ่กล้าจับดอกเพราะว่ามีกลิ่น ก็เอาไม้เขี่ยๆเบิ่งว่าซั่นเขี่ยไปเขี่ยมาล่ะ แน่ใจแล้วว่าตาย ก็ไปหาไม้แห้งๆหาเศษแห้งๆมาเพื่อที่จะเผา ก่อนที่จะเผาข่อยก็เอามือล้วงเบิ่งว่าเอกสารมีหยังบ่น้อเป็นไผน้อว่าซั่นสรุปว่า เป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบเก้าปี นอกนั้นก็เฮ็ดพิธีเองคนเดียวเลยสวดศพกลางป่าเองเลยเก็บกระดูกคนเดียวแล้วก็เอากระดูกนี่ใส่ย่ามเลยขึ้นไปปรากฏต่อว่าซั่น นี่คือความฝันฝันสั้นๆครับฝันเป็นตุเป็นตาเลยว่าซั่น แต่ชีวิตจริงเนี่ยปู่บุญตานี่คือเรามักขึ้นไปปรากฏอยู่บนเขาอยู่แล้ว สองสามมื้อสี่มื้อ จังลงมาสำนักสงฆ์เราต่อ เราบอกว่า สำนักสงฆ์เนี่ยมันกลับเป็นตาอยู่อยู่แต่ว่าไปอยู่เทิงๆเขาเนี่ยมันเป็นตาอยู่กลัวว่าซั่น ผมว่ามันมีอีหยังคือเป็นตาอยู่ มันมีบรรยากาศมันว่ามันมีบรรยากาศบู้ความเงียบสงบเนี่ยถ้าหากว่าผู้ใดได้พ้อผู้ใดได้พบเนี่ย มันอยากปลีกวิเวกได้ไดว่าซั่นมันมันความรู้สึกมันแตกต่าง เราก็บอกประมาณนี้ครับ ถามว่าตัวเลขเนาะ ตัวเลขที่ปู่ปู่บุญตาครับเราบอกมาก็คือเจ็ดเก้านะครับสวดศพกลางป่าอายุคนตายครับคือเจ็ดเก้า แต่ถ้าใส่ยังล่ะ จะใส่เป็นเลขสามตัวใส่ใส่เป็นเลขยังล่ะ อย่างเช่นว่า ถ้าเจ็ดเก้าหรือจะเป็นเจ็ดหกเนาะ ถ้าคนตายก็ศูนย์เจ็ดเก้า หรือศูนย์เจ็ดหก ตัวเดียวเลย แค่นั้นครับ ศูนย์เจ็ดเก้าหรือศูนย์เจ็ดหก แค่นั้น นี่คือตัวเลข อย่าเอายังหลายครับถ้าออกก็คือออกถ้าบ่ออกก็แล้วไปผมนะ บอกง่ายนะครับเนาะเท็จจังปูเทจะได้แต่ถ้าบ่ถือ ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปผมว่า อายุที่ฝันเห็นก็คือเจ็ดสิบเก้าปี แต่ถ้าตายแล้วก็ใส่ศูนย์เจ็ดเก้า หรือจะกลับเนี่ยอาจจะเป็น เจ็ดหก หรือเป็นศูนย์เจ็ดหกก็ได้เนาะก็แล้วแต่ครับลองดูครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางครับเราไม่รู้ว่าเลขจะมาตัวไหนเราไม่รู้ครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนความฝันมันก็เป็นเพียงแค่การจินตนาการของคนหนึ่งเฉยๆ เหมือนกันเหมือนอ่าผมจะบอกว่า คนเราครับ ถ้าจะฝันก็จะฝันลักษณะแบบที่เราคุ้นเคยในแต่ละวันอย่างนั้นมากกว่า คือปู่บุญตา ท่านเป็นพระธุดงค์ที่ว่า ชอบสันโดษอยู่แถวภูเขา ขนาดสำนักสงฆ์ข้างล่างครับ แบบมีแต่ในป่าอยู่แล้ว ท่านยังขึ้นไปเสาะแสวงหาความเงียบอยู่บนภูเขาอยู่ในถ้ำเลยเห็นไหมครับ คือการใช้ชีวิตของปู่ จะอยู่แต่ในป่าในเขาครับ เลยทำให้ความรู้สึกการจินตนาการก็คือมาฝันเกี่ยวกับในป่าเหมือนกัน หรือว่าผีมาหลอกเราบ่ หรือว่าผีเขาฝันมาหลอกเรามั้งครับอายุเจ็ดเก้า งวดนี้ครับขอให้ออกนะครับเนาะจะเป็นเลขบนล่างก็ขอให้ออกเจ็ดเก้าหรือศูนย์เจ็ดเก้าขอให้ออกตรงๆเลยล่ะ อยากให้ทุกคนได้โชค ผมบ่ถือบ่เป็นหยังครับแต่อยากให้ทุกคนได้โชคมากกว่า บางครั้งครับที่ว่าผมเล่าความฝันเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่ว่าผมเชื่อมากๆครับว่าทุกคนเห็นตัวเลขแต่ส่วนน้อยครับที่จะฟัง นะครับส่วนน้อยที่จะฟังก็เหมือนที่ว่าครับมาฟังเห็นยังนะไร้สาระ มันก็เรื่องจริงครับไร้สาระจริงๆครับไม่รู้จะมาฟังทำไมไร้สาระบางคนเขาก็ว่าใช่ไหม ก็เหมือนเดิม รู้แล้วว่าจะเล่าความฝันฮู้แล้วล่ะว่ามันนางบอกทรงนี่สินะบางคนก็ประมาณนั้นครับว่าประมาณนั้น ฮู้อยู่แล้วว่ากบหน้าสิมาเล่าความฝันประมาณนี้ มาบอกจังซี่เนี่ยฮู้แน่นอนว่าจะมาบอกจังซี่น่ะ ผมก็แค่แนวทางนะครับเนาะแค่แนวทางเอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาเฉย บางเทื่อก็ อยากถึกเลขครับก็เลยสรรหาตัวเลขที่ว่าเพิ่นได้มา ความโชคดีก็คือตรงที่ว่าคนฝันแม่นๆคนในเลขไม่แม่นๆเพิ่นจะมาบอก คือ ถ้าหากว่าเราไม่เคยไม่เคยเล่าตัวเลขเกี่ยวกับมันเข้า กสิวาเด้ หมายถึงว่าถ้าหากว่าผมมาบอกเนี่ยมันไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย <coughs> ก็อีกแบบนึงแต่ว่าบางเทื่อมันก็เข้าบางเทื่อมันก็บ่เข้าบางเทื่อมันก็เข้าเข้าใช่ไหม แม่นบ่ครับ แต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็ยอมรับครับว่าไม่เข้าแม่นบ่แต่อันนี้มันก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่ว่าที่แน่คือก็ถูกเลขมาบ้างไม่ถูกเลขมาบ้างมันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันโอเคครับมื้อนี้ก็ให้ทุกคนครับลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบครับความฝันของปู่บุญตาให้ทุกคนครับถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกคนครับผม